หลโหลขอกลับสินทุกคนที่เข้ามาติดตามเราสองคนด้วยนะครับก็กลับไปแล้วก,ก,ลกับเกมยูริเงินเหือนเดิมก็นี่เป็นคลิปที่4แล้วที่ผมตามติดต่อกันนะโอเคก็เมื่อกี้คลิปที่แล้วผมก็ได้ดันน,ดน,นี่นิรนะไล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นดาอน,นอ,อื่นบ้างอ่าโอ้ดันี้นา่าสนใจเล็กดีโอเคบุกจะบุกใช้แผนเดิมในการบุกแบบแสายฟ้าแลบโอเคดี๋ไปกันเลยนี่มาแล้วเริ่มมันมือแล้วเนี่ยเล่น เล่นแบบมันมือเลยโอเคผ <Material. S 1> อนแม่ลงแล้วก็ลงไปฟ้าเหมือนเดิม <Construction complete. S 1> นี่แล้วก็สร้างโรงแร่ <Construction options. S 1> ขึ้นมา่ <Building. S 1> นานในผมใช้วิธีเดิมนะบวกแบบสายฟ้าแลบบุ้มเดียว <Construction> complete. นี่แล้วก็สร้างโรงคนขึ้นมา Construction มาสิมาห้าตัวในด,ดันนี้ <Unit ready. S 1> แล้วก็บนปืนห้าระเบิดห้าฐานยิงจะโหลด บ,บุกไปสำรวจถามมันก่อนดิยังไม่มทันคนยังโอ้โหถอยเลยถอยเลยน่าก,กลัวน่าก,กลัวรถแร่ออกมาแล้วก็ตัดเครื่องบินออกมา เขาทำวิจัยโอ้ยมันมาบกมาแล้วโอ้คนวินคนวินสร้างอะไรละสร้างก็เป็นรัวๆเลยทีเนี้ย นี่คือกองทัพลักของเราคือคนบินออกมาเต็มที่เลยลก็สร้างนี้เลยไม,ลไม่ต้องสร้างรบทียมม่ต้องสร้างขนาดน,นี้มันเล็กมันเล็กรถถังล,ลงไปฟ้าโอ้ยส่งคนมาด้วยเว้ย <c oughs> อ้ย Magu time one Construction complete Unit ready Check out that Unit ready Unit ready Construction complete Unit uh. ready hmm. outstanding Vehicle report securing Unit ready Low power Unit ready Unit ready เดี๋ยวจะบุกสายฟ้าแลบจะรู้สึกสร้างฐานไฟฟ้ามาก็เยอะเลย Ready สักฐานหนึ่งเกือบไม่พอ Constru complete Unit ready. Unit ready. Insufficient funds. Unit ready. Don't maybe call you know Unit ready. Unit ready. Okay. โดย,ยเท่าไหร่เนี่ยแลกมเก็บตรงกลางแล้วสวยฐานแม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเปิดทางตรงนี้บุ่มเดียวอยู่แน่นอน,อนโอ้โหพอละตังครบอรยไอยฟ้าพอโอเค นี่มาแล้วไงมาแล้วไงทำไรทำไรโอ้ยระ <500. S 1> เบิดล่วงไรฟ้กากำลังชาร์จอยู่ทุ๊บบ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 ับบบบบบบ ลงน้ำมันอยู่ถ้าเกดิดเรายึดน้ำมันเราจะได้ตามเพิ่มเกินเอานี่ไงมีแร่ด้วยโอเคทีนี้ต้องไปสร้างคนสร้างวิศวกรออกมามานน่เก็งหลังสินน ต่างหมดไม่เก็บเมือมงมันก็ตายสิ <Unit ready. S 1> อันนี้มากพอหรือยังเนี่ย <c oughs> คนแคน่นี้โอ้ส่งคนมาเว้ยเฮ้ยส่วรก่อนยังไม่ได้สร้างใช่ไหมโอเค ใครยิงปืนวะยิง <laughs> <Unit ready. S 3> มันสิโอ้ยปอมปอปืนยิงถึงเอวะเคตอนนี้มอฟ้าก็จะเต็มแล้ว เต็มแล้วนี่ว่าตถังมาแล้วแลถังใหญ่มาแล้ววิศวกร ยิงอะไรวะอรโอเค,อเคแล้วทำไงเราจะวับคนเข้าไปมันมีเครื่องวับนี่หวะเวลา อโอโ้โหไม่พอวันนะ่ะเำอะไรฐานแม่มาเลยเอาเลยฐานแม่มนะันน่ะสวยลงไฟฟ้าลงไปลงไฟฟ้า,ไมไมฟาปืนป้อมปืนเอาให้หมดสวยนี่นี่ลงกวิจัยลงแร่เออป้อมนี่ฐานไปลงไฟฟ้ามีคน ถ้าเกิดไฟฟ้าไม่พอเมื่อปุ่ก็ทำงานไม่ได้แล้วนี่ทีเดียวอยู่เลย เอาหมดเอาไว้หมดอยัไม่พังเลยว่ะ เล้จบเรียบร้อยโหแล้แบบสวยงามใบด่านนี้นี่แต่ว่าเซ็เมอร์เริ่มดีกันแล้วเดี๋ยวจะเ,เล่นกับบอทอีกสัก10ด่านแล้วกันเดี๋ยวเขาเล่นกับคนนะโอเคก็สหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบหรือฝากกดไลค์กดแชร์หรติดตามเข้าใจผมด้วยนะแล้วก็ช่วยกันช่วยกันแชร์เยอะให้คนติดตามเยอะนได้เนปะ่นใจให้ผมในการทำคลิปนะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าลนะจะดูกันว่าเป็นด่านอะไรในการต่อไปอ่าจะเป็นเอาด่านที่แม่น้ำม่ก แล้วก็ดิสู้กับทับเรือไปเลยโอเคไม่บายครับแล้วเจอกันขอบคุณครับ